สวยๆกันอีกแล้วครับท่านผู้ชมวันนี้เป็น mix YAMAHA MG 24/14 FX นะครับตัวนี้มีไมค์ mono กันด้วยถึง 16 ไมค์ mono เต็มนะครับแล้วสเตอริโอนะครับยังมีให้อีก 4 ชุด ตัวนี้เล่นสด เล่น folk song เล่นงานอีเวนต์นะครับเล่นงานลิเกดีมากตัวที่แล้วนะครับ มีวงลิเกจากลพบุรีนะครับซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยสวย สวยเหมือนใหม่ เหมือนได้ของป้ายแดงเลยนะครับตัวนี้ผ่านมาตรฐานร้านเราเรียบร้อยแล้วนะครับแปลงไฟ 220 โวลต์เรียบร้อยแล้วตรวจเช็ครื้อทำความสะอาดทำสไลด์ใหม่ๆนะครับ เครื่องแท้ครับ นี่เลย เห็นไหมครับเครื่องเขาจะตี100 โวลต์มาแต่ภายในเราทำเป็น220 โวลต์เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือเครื่องนอกครับ สภาพสมบูรณ์รับประกัน3 เดือนตามมาตรฐานร้านเราขอบไม้งามๆครับ ใครที่อยากได้ mix ตัวหนึ่งและเอฟเฟกต์แบบแจ่มๆเลยนะครับไม่ต้องพึ่งเอฟเฟกต์นอกต้องรุ่นนี้เลยครับ YAMAHA MG 24/14 FX เอฟเฟกต์ดีงามมากๆครับ หวานฉ่ำละเอียด เอฟเฟกต์มีมาด้วยกันถึง2ชุดระดับ SPX นะครับชุดหนึ่งทำ delay ชุดหนึ่งทำ reverb เสียงดีมากๆครับ นานๆจะมีมาสักตัวหนึ่งนะครับส่วนมากมาก็จะสวยๆแล้วก็ โดนสอยทันทีถ้าได้ฟังนะครับ อย่างครั้งที่แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับตอนนั้น วงที่น้องที่เขาเล่นลิเกเขาจะเอาไปเปิดวิกนะครับเขาจะมาหาเอฟเฟกต์ใช้ mix เก่าผมบอกว่าไหนๆจะซื้อทั้งทีแล้ว อัพเป็นตัวนี้นะครับคุ้มกว่าทั้งลูกเล่นทั้งเสียงและความสะดวกสบายนะครับ จบ สวยสุดๆครับ แพดนะครับบวกลบสัญญาณ gain low cut EQ 4 เม็ดนะครับเสียงนุ่มละเอียดใสหนักแน่นครับเป็นรุ่นใหญ่ของเขานะครับ ออก4ออกเอฟเฟกต์2ชุดนะครับ ใครได้เห็นเครื่องจริงแล้วจะร้องอู้หูเลยนะครับ สวยงามมากๆครับเสียงดีมากๆครับเคยรีวิวไปหลายครั้งแล้วนะครับ เจ้าตัวนี้สุดๆนะครับ ไปดูด้านหลังกันนะครับ งามๆครับ insert ได้ทุกช่องนะครับ มีทั้งลายมีทั้งไมค์นะครับให้เลือกใช้ Stereo return มีให้ 2 ชุดนะครับ aux send จริงๆมาด้วยกันถึง 6 aux นะครับ แต่จริงๆเราจะใช้กันแค่ 4 นะครับ Group Insert Group Out ได้นะครับ ST Out Mono Mono เนี่ยเป็นเหมือนกับสามารถต่อ Subwoofer นะครับ ตัวเนี้ย สามารถต่อกับ Subwoofer ได้เพราะอะไรอ่ะเรามาดูตรงนี้ เพราะตรงเนี้ยครับไอช่อง mono ตรงเนี้ยครับ มันจะมี cross ตัดความถี่นะครับ เอาไว้ต่อกับ sub bass ที่เป็น Active ได้ หรือเป็น Power Sub ได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปผ่าน cross นะครับ ลูกเล่นเขาจะเป็นแบบนี้เลย ใครสนใจก็อย่าลืมติดต่อโทร 0823292891 ครับ 1ซาวโป นครปฐมเครื่องเสียงต่างประเทศคุณภาพนะครับ จัดให้คุณแล้ววันนี้ครับ สวยๆ ของเรานะครับซื้อไปสบายใจนะครับ สบายใจหายห่วงใช้งานอย่างสบายๆ ไม่ต้องกลัวปัญหานะครับ หลายๆท่านอาจจะชอบบอกโอ้ยมันแพงไปนิดนึงนะครับ ไปหาถูกๆมาแล้วมานั่งแก้ การแก้ไม่ใช่เรื่องสนุกครับ บางทีแก้แล้วมันจบก็ดีไป บางทีแก้แล้วมันไม่จบนี่สิ ปวดหัวหนักกว่าเดิมอีกนะครับ อันนี้เรามายั่วๆกันครับ ความสวยงามระดับนี้นะครับ สมัยก่อนนะครับ ราคาเกินครึ่งแสนนะครับ แต่เราขายกันไม่แพงนะครับ ตัวนี้ สวยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ Yamaha MG/14 FX โอเคครับ